คิดถึงยายที่บ้านเลย
มีแต่ลูกสะใภ้
ทุกคนค่ะวันนี้ฝนตกหนักมากเราขับรถมาย่านหนึ่งเราก็เจอคุณยายอยู่กันสองคนนะคะคือแกขายของอยู่เนาะเห็นแกจับขาแล้วแกปวดขาตลอดเวลาเลยเราลำบากแล้วเราก็เหนื่อยมากๆกับการทำงานเราเห็นยายแล้วรู้สึกเลยว่าคือฉันน้อยกว่ายายไปเลยอะเดี๋ยวลงไปดูค่ะว่ายายเป็นยังไงบ้าง คุณยาย ทำอะไรคะ ซื้อขนมค่ะ
โอ้ย
อยู่ซอยหมานั่งได้ค่ะยายหนูนั่งได้ยายชื่ออะไรจ๊ะ
อาโน
อานงอุ้ยชื่อเพราะจังเลยอะ <laughs> แล้วยายขายทุกวัน
หยุดวันจันทร์มันเหนื่อย
หรือวันจันทร์มันเหนื่อยขายได้เป็นเงินเท่าไหร่จ๊ะ
ก็ขายเหลือค่าแท็กซี่เหลืออะไรก็พอได้กิน
จ้ะ
ไม่ได้เก็บหรอก
เห็นเมื่อกี้นั่งจับขาอยู่เป็นอะไรปวดขาเหรอคะ
กระดูกสันหลังผุเดินตรงไม่ได้ต้องก็มาแล้วแหละ
แล้วยายอยู่กับใครคะที่บ้านคนเดียวเหรอ
คนเดียว
หรอแล้วลูกหลานไม่กลับบ้านเหรอเขาไม่มาหาเหรอ
ก็ถามหาอยู่
ทำไมไม่ไปหาล่ะ
มันไม่มีตังค์ ไปก็ต้องซื้อข้าวกินซื้ออะไรกิน
แล้วหลานไม่ให้เงินเหรอลูกหลานขายมากี่ปีแล้วคะยาย
ไม่ให้ ขายมาเรื่อยๆตั้งแต่แฟนยังไม่ป่วย
เดี๋ยววันนี้จะซื้อของของยายเดี๋ยวเหมาหมดเลย
โอ้ดีจังเลย
โอเค
โอ้คนใจดีจังเลย
วันนี้เหมาทั้งสองคนเลยโอเคไหมจ๊ะ
จ้ะ
อยากได้อะไรวันนี้ให้ถ้าขอหนึ่งอย่างเนาะ ไม่อยากได้อะไรเลย แต่ว่ายายอะแต่ คิดถึงยายที่บ้านเลย
คนบนโลกนี้ แต่สำหรับฉันเธอมี
วันนี้เหมายายหมดเลยอะไม่ร้องไห้
ทำไมคนสวยจังเลยคนใต้ คนยายคิดไม่เป็นมันเยอะ
อาศัยถุงให้หนูเลย ยายเหมามาให้ฟรีจ้ะแต่ไม่มีอันตรายผักไม่เอากินแต่ขนมเราจะแข็งแรงได้ยังไงล่ะ
ไหวอยู่แล้วโดถ้าได้กำลังใจมา
เอาให้จ้ะ จ้ะ คือจะบอกว่ายายมองไม่เห็นแล้วก็ตาแบบไม่ดีแล้วค่ะแล้วปวดหลังด้วยทั้งสองคนเลยรู้สึกว่าเราจะช่วยยายยังไงดีก็อยากให้ยายเนี่ยขายของได้ดีกว่าเดิมแล้วก็ไปต่อด้วยเพราะสงสารยายกันค่ะเดี๋ยวลองดูว่ายังไง อยากขายของได้ดีใช่ไหมค่ะขายยี่สิบห้าบาททุกคนค่ะบอกเลยว่าอร่อยจริงๆกำลังคิดอยู่ว่าจะช่วยยายยังไงต่อได้บ้างเพราะก็อยากให้ยายขายขายได้ดีทั้งสองคนคืออยู่คนเดียว
คนแก่มันก็ปวดขาปวด
ปวดปวดขาปวดหลังแกเดินไม่ค่อยดีส่วนยายตามองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมจ๊ะ ตามองแกตาแกมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะลองดูว่าจะช่วยอะไรยายให้ได้มากกว่านี้
คนใจดีขอให้งานคนรุ่งรุ่งเรืองนะคะเจริญเจริญรวยรวย
ค่ะยาย ยายบอกว่าอยากกินน้ำซื้อน้ำมาให้แล้ว
ทำไมให้เยอะ
น้ำหมดเลย
โอ้ยทำไมซื้อเยอะแต่คุณขายายกินไม่หมดยายไม่มีตู้เย็นอะไรใส่เดี๋ยวมันเสีย
ไม่เสียแต่อันนี้มันเป็นน้ำข้างนอกได้ มาเยี่ยมบ้านคุณยาย ยายนอนตรงไหนจ๊ะ
เดี๋ยวยายเปิดให้ดู
นี่หนูเปิดไฟให้ด้วย
เออเอาไฟให้ยายหน่อย ยายก็นอนตรงนี้แหละ นอนอยู่ตรงนี้แหละจ้ะ โอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยว มาช่วยยายเนาะอะไรที่หนูช่วยได้หนูเต็มที่จ้ะ